รักคุณเขาแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้ จริงจัง คุณรักใครหรือยัง ฉันใด หวั่นใจว่าคงไม่แคล้วได้รักเขาแล้ว จนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจ เขาสักวัน รักคุณเขาแล้วเต็มสวงแล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกัน ดีไหม ก็ที่ฉันยังรักคุณ ก็คุณรักบ้างเป็นไร ของรักกันได้ อย่าคิดอะไร เลยคุณ รักคุณเขาแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้ จริงจัง คุณรักใครหรือยัง ฉันใด หวั่นใจว่าคงไม่แคล้วได้รักเขาแล้ว จนได้บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจ เขาสักวัน และคุณเขาแล้วเต็มสวงแล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกัน ดีไหม ก็ที่ฉันยังรักคุณ ก็คุณรักบ้างเป็นไร ของรักกันได้ อย่าคิดอะไร เลยคุณ เธอเธอเธอเท่านั้นที่จิตใจฉันยังมั่นรักเธอหลงละเมอ เพลอพร่ำไป เธอรู้ไหมนั้นความรักเรานั้นยิ่งใหญ่ เธอรู้หรือไม่ ว่าใจของใครหมายจอง เธอเธอเธอเท่านั้นที่จิตใจฉันยังมั่นหมายปองฝันเมื่อมอง จอมขวัญใจ ยังละเมอเพ้อฝันฝันผูกพันเพียงเธอเรื่อยไป ยังไม่ชื่นชอบใจรักใครใครได้อย่างรักเธอ เธอรู้หรือไม่ ว่าใจของใครหมายจอง เธอเธอเธอเท่านั้นที่จิตใจฉันยังมั่นหมายปองฝันเมื่อมอง จอมขวัญใจ ยังละเมอเพ้อฝันฝันผูกพันเพียงเธอเรื่อยไป ยังไม่ชื่นชอบใจรักใครใครได้อย่างรักเธอ ริมฝั่งน้ำพรำเพอระเมอครวญ เคยชื่นชวนเมื่อหวนคะนึงไปจิตใจยังชื่นชู น้ำเต็มฝั่งก็แทงสุดหวานปานไหลหลังผิดไปหน่อย น้ำเต็มฝั่งดุจดังรักที่หวังยังคงคอย เคยชื่นใจ ฝากไว้หัวใจลอย เฝ้าแต่คอยโอรักนั้นเลื่อนลอยยิ่งคอยยิ่งใจมอง แม้เราจะต่างด้วยกาลเวลา ความรักยังพาให้เราพบกัน ชาตินี้ชาติไหน หัวใจผูกพัน อุปสรรคใดนั้น ไม่อาจขวางกันรักเรา ขอเพียงเธอกอดกอดฉันให้นาน กระซิบรำพันว่ารักเบาๆและนับจากนี้ ขอมีเพียงเรา จะร้อนจะหนาวฉันจะไม่จากเธอไปไหน ยอมฉันยอมตกบ่วงแห่งรัก ขอสมัคร รักเธอไม่มีเสื่อมคลาย แม้ต้องแลก ด้วยลมหายใจ ก็ไม่หวั่นไหว ถ้าได้ตายเคียงข้างกับเธอ ไม่ขอเปลี่ยนใจ แม้ต้องตายเคียงข้างกับเธอ แพรวพราวอันดวงแก้วแวววาม สดสี งามหลายหลากมากนาม นิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชม ว่างามเหมาะสมดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้ง พึงเป็นยอดมณี ชื่นชอบ ตอบคน ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย ฉบับย่อนะคะร้องไม่จบ ความดี คนเหล่านี้ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงดวงใจให้รู้ทน รู้ คืนคลำ เลิศล้ำ ความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย จบแบบไม่ค่อยถูกนักนะคะ ดวงใจ ทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้ ถึงอยู่ห่างไกล ก็ยังส่งใจไปถึง อ้อมแขนของฉัน คอยสัมพันธ์ รักอันตราตรึง คอยวันสุขซึ้ง จากดวงใจ ที่จริงจังมั่นคง เธอเป็นคน ต่างแดน แต่แนบแน่นด้วยไมตรีสูงส่ง มีใจรักมั่นคง ไม่มีผู้ใดเสมอ เธอเป็นความสว่างพรางดังเพชร ประกายเลิศเลอ ฉันได้จุมพิษ จากเธอ ฉันภูมิใจ และสุขใจทุกคืนวัน ลา ลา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  ลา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  ลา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  ฉันสุขใจ ทุกคืนวัน จบนะคะ ร้องดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขอให้ร้องนะคะ บ๊ายบายค่ะ